สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัย พร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว บาวาเรีย ใช่ปะ
บาเวเรียไปแล้ว ทีนี้ไป
ยังเลียอยู่
ยังอยู่เหรออ๋อ
เออนั่นแหละสวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับอาจารย์
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็พบกับธรรักหมีไอ้ภาคสองยังมีหมีอยู่นะฮะหมีหมีหมีสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูปฏิปต่อกันก็ขอนำเสนอว่านี่เป็น
ครับ ไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะว่า
หมี limited
เวลาเราบันทึกเทปหนึ่งครั้งเราจะอัดสองตอน
อือฮึ
แล้วอัดล่วงหน้าด้วย วันนี้ที่ออกอากาศเป็นวันที่ยี่สิบตุลา
โอ้หมี
หมีเด่น ยี่สิบตุลา
<laughs> ตัวใหญ่ตามคน
เอาพี่เล็กช่วงนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
ช่วงนี้ก็มีมหกรรมหนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับพบกับอาจารย์ได้วันที่ยี่สิบหก
อืม หนึ่ง
อืม
วันที่ยี่สิบหกนี้อาจารย์จะไปบรรยาย
กี่โมง
สิบโมงเช้า
พี่เล็กไปไหม
ผมว่าจะไปเดินเดินทะเลาะทะเลาะเผื่อคุณเมย์ไม่มาผมจะได้สวมรอย
เอาเลย
รับ
รับเงิน
รับจ็อบเออรับแทน
ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
ใช่
เงินก็ได้
ใช่
นั่งมันประดับ เวทีให้มันมีเก้าอี้เต็มๆเข้าไว้
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะฮะที่บอกว่ารับเงินรับเงินนี่ไม่ไม่ไม่ใช่เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ
อืม
แต่มันก็คือเงิน
อืม
เป็นเติมน้ำมันได้
ค่อนถัง
ครึ่งถังนิดๆ
ก็ อี แปดห้าดิ
มันใช้ไม่ได้ดิ
เติมไม่ได้เติมไปมันไม่วิ่งเลยฮะ
เอาเหรอ
มันได้เก้าเก้าหนึ่งเต็มที่
อืม
อืมก็พยายามกันนะฮะเอ่ออย่างอย่างที่ทราบนะฮะเศรษฐกิจเราก็อ่าพอสมควร
ประเทศไทยเราผลิตน้ำมันได้เหรอครับ
เอาผลิตตั้งนานแล้ว
แล้วทำไม
ลายกระบือไงแต่มันไม่ค่อยพอใช้หรอก
แล้วทำไม
ได้กระบือมาเยอะเลย
จะหมดแล้วมั้ง
แล้วทำไมเราซื้อน้ำมันแพงจังเลยฮะ
เพราะว่ามันไปผ่าน
เขาเรียกหน้าใหญ่ใจโต
ผ่าน
แต่ซื้อเครื่องบินก็แพง
คนกลาง
ทำไมเราซื้อประเทศนี้มันซื้ออะไรทุกอย่างแพงกว่าชาวบ้านบนโลกนี้ทั้งหมดเลย
ก็เรียกหน้าใหญ่ใจโตอย่างนั้นแหละ มันซื้อแพงมันก็ได้เงินทอนเยอะ
เงินทอนคืออะไรฮะอ้าวเราจ่ายแบงก์อะไรไปเราถึงได้เงินทอน
อ้าวมันก็จะมีเงินทอนกันบ้างโลกแล้ว
เงินทอนกับคอมมิชชั่นมันเหมือนกันหรือเปล่า
คอมมิชชั่นมันมีแยกต่างหากเงินทอนก็ต้องแยกมาอีกอันหนึ่ง
เหรอฮะ
อ่า
สมมุติว่าของราคา หนึ่งพัน บาท คนอื่นเขาซื้อกัน หนึ่งพัน บาทเราซื้อ สองพัน บาท
ไม่ถึงขนาดนั้นก็ว่าเกินไป
อ่ะซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้
เออประมาณพันเก้า
อ่า <laughs> ซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย ในขณะที่คนอื่นเขาซื้อ พันหนึ่ง เราซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย ของเหมือนกันคุณภาพเดียวกัน
ไม่ใครบอก
ต่ำกว่าด้วยใช่ไหม
<laughs> เราจะซื้อของที่คนอื่นไม่ซื้อ
อืม
เช่น
เหมือนฮะ ก็เยอะแยะกระบงบินเครื่องตรวจ
เรือเหาะ
เออเครื่องบินนี่โห
เรืออะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
จี ที สองร้อย
อืม
เยอะแยะไม่ต้องพูด
ตอนนี้ไปอยู่ไหนหมดแล้วไม่รู้ เรือเหาะ
ของบางอย่างนี่ยังดีนะซื้อยังมาถึงนะ
โอ้เป็นอย่างก็ไม่ถึงใช่ไหม
รถดับเพลิงเคยเห็นนะ
เอาเขาจอดกันเกลื่อนอยู่นั่นน่ะ
เกลื่อนที่ไหนนะเกลื่อนอยู่ที่ออสเตรเลียไหมเหรอ
อ๋อที่ที่ค้างอยู่นี่อยู่ออสเตรเลียออส
อยู่เมืองไทยเหรอ
นั่นเหรออาจารย์ ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อยู่ท่าเรืออะไรนั่นไม่ใช่เหรอเออ
นี่คือรายการเที่ยวกับธรเหมือนกันเรา
เตรียมเตรียมจะได้ใช้แล้วเนี่ย
ใช้อะไรเรา
อ๋อเลย
ต้องซ่อมอีกฮะจอดมาตั้งกี่ปีแล้ว
อ๋อ
มันตกรุ่นเลยนะพี่เล็กรถไอ้รถกระบะรุ่นนั้นน่ะ
พี่เล็ก
คนไทยใช้ได้ทุกอย่าง
ปัญหา ปวดหัวเลย
ปรับตัวสภาพได้
ไมเกรนขึ้นเลย
ใช้ คาราไมล์ต่อไปดีแล้วเอ่อเขาตัวเพียนโทษทีเอ่อกำลังกลับมากลับมาสู่รายการเที่ยวกับธรณ์นะครับอย่างที่ทราบนะครับเราก็
อ๋อใครรู้จัก
อะไรอีกอะ
ตอนนี้เห็นเขาบอกว่ายาแก้ไมเกรนที่ผมกินอยู่มันขาดตลาดนะยี่ห้ออะไรนะคาฟากอตเนี่ยว่าขาดขาดกันเป็นปีนะถึงสิ้นปี ช่วงนี้ผมเลยต้องกินเอ้ยไม่ใช่ต้องทานี่อย่างเดียวไปก่อน
ไม่กินเหล้า
กินแล้วมันหายปวดแล้ว
เออ
ไม่ป่วย
เมา
มันจะลืมอาการปวดไมเกรน
เดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้ว
ไปเมาแทนใช่ไหม
ออกไปแล้วด้วย
ใช่ไหม
วันวันที่สิบเก้าออกพรรษาถ้าจำไม่ผิด
นี่อาจารย์ยังกินเหล้าอยู่เหรอ
พี่เล็กก็ยังกินเหล้าอยู่
ทำไมสองคนเป็นคนแบบนี้เนี่ยมีลูกมีเต้าแล้วกันยังกินเหล้ากันอีก
โอ้ย
ลูกโตแล้วจะจบแล้วด้วย
เออกลับมากินหนักกว่าเดิมมาลูกโตแล้ว <laughs> ไม่ต้องคอยเลี้ยง
อันนี้ นี่เราไม่ได้สนับสนุนนะผมผมเป็นคนไม่ทานเหล้าครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาต่อไปนะกลับมาสู่รายการเที่ยวกับธรณ์เกินมาสามหนแล้วใครขัดคอเขานี่มีชกเออ
จะเกิดอะไรฮะ
จำไม่ได้แล้วอ๋อเอ่อยี่สิบหกนะฮะก็ตอนนี้ช่วงนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ยี่สิบหกนะฮะไปช่วงนี้ก็เจอผมนะฮะ
สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดตุลาครับงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่สิบแปดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็ทุกวันก็เริ่มกันตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าไปจนถึงประมาณสองทุ่ม
ปกติผมจะอยู่ตอนสองทุ่มครึ่ง
ช่วยเขาเก็บร้าน
มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยเขาเก็บร้านไปรับเงินไปรับเงิน
มันเดินสบายดี มันเดินสบายดีเอ่อวันที่อย่างวันหยุดเนี่ยก็อยู่กันเกือบทุกวันนะฮะยี่สิบสาม
วันที่นี้หยุดยาว
ยี่สิบสามก็อยู่
เดี๋ยว ช่วงนี้มันหยุดยาวเนี่ยเป็นช่วงที่ไอ้นี่อะไรนะ
มีเข้าพรรษาเอ้ยออกพรรษาไง
อืม
วันอะไรบ้างนะที่อาจารย์นับเมื่อกี้นี้
วันปิยะ
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองไม่หยุด
จะข้ามยี่สิบสองไปวันหนึ่งแล้วก็ยี่สิบสามก็วันปิยะ
เพราะฉะนั้นลาซะ
เฮ้ยลาแล้วจะไปซื้อหนังสือได้ไง
เอาลางานแต่ไปเที่ยวงานหนังสือไง
ไม่ต้องลาก็ได้เขาหยุดให้เที่ยวเพราะงานหนังสือไม่ได้อยู่ในโตเกียวอยู่ในกรุงเทพนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คุณผู้ชมที่ไปก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผมอยู่ประจำบูธนะซึ่งมุกนี้เนี่ยผมใช้ทุกปีนะฮะปกติออกรายการปุ๊บก็บอกว่าโอ้ตอนเช้าอยู่เดี๋ยวเจอกันแน่นอนที่รายการอันนี้ก็ปีนี้ก็ยังใช้ต่อนะฮะและใช้ให้หนักขึ้นเพราะว่าปีนี้ข้าวแกงมันขึ้นราคานะฮะเพราะฉะนั้นก็
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ไปเจอกันได้
รายการออกอากาศตอนบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง วันนี้อยู่ไหม
วันนี้อยู่วันอาทิตย์นี่
อยู่ที่บูธเลยใช่ไหม
อยู่ที่บูธฮะอยู่ที่บูธวันนี้เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือวันนี้เนี่ยใครซื้อสามเล่ม
แถมถุงก๊อบแก๊บให้อีกหนึ่งใบ
ไม่ใช่จ่ายแพงกว่าชาวบ้าน ใครซื้อสามเล่มเนี่ยผมจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆจาก ลบปงอีก
อืมกลับจากญี่ปุ่นแล้ว เด็กเด็กไม่มีตา
จริงเหรอ
ใช่ไหม เห็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะที่มันไม่มีหน้า
อะไรกันเรียกตุ๊กตามันมีผีหน้าขาวกับตุ๊กตาไล่ฝนไม่ได้ต้องการจะระบุถึงตัวไหนช่วยกรุณาระบุให้มันชัดเจน
เออ ตัวที่มันไม่มีหน้าไงเป็นตุ๊กตาเด็กอ่ะ
อ่าที่ห้อยห้อยคอนั่นคือตุ๊กตาไล่ฝน
เออ อ๋อ
นะฮะอ่าก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆจากลบปงอีก
มีมีมีอะไรฝากผมไหม
มีมีมีทุกครั้งอ่ะแต่พวกนั้นต้องหลังไมค์เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ส่งเสริมสุขภาพที่ดี
ซิการ์เรต
อย่าลืมทวงกันนะฮะเรามาทวงกันสำหรับคุณผู้ชมมา
นะฮะ คือคุณผู้ชมที่ดูรายการวันนี้แล้ว คิดจะไปงานมหกรรมหนังสือนะฮะก็ถ้าไปที่บูธก็แล้วซื้อหนังสืออาจารย์ธรก็ ทวงด้วยนะฮะ
ต้องสามเล่มขึ้นไปนะ
สามเล่มเลยฮะก็มีรอยทางรักตามรอยทางรักเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วก็ พาลูกเที่ยว
ผ่าน อืม
ครับ
อืม
แล้วโปรโมชั่นนี้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้น
ของจะมีเยอะเหรอฮะ
อืมเอ้ยตะเกียบมีเยอะ
ตะเกียบที่มันฟรีเนี่ยนะ
อ้าวไม่ ตะเกียบจากญี่ปุ่นไม่มีเสี้ยนนะ
ไม่มีเสี้ยอะไรแล้วมันก็เอาจากไทยไปเนี่ยแหละ
<laughs> เป็นของไทยก็จริงแต่เป็นของคุณภาพส่งออก
เออทำไม อันนี้สงสัยมานานแล้วทำไมก็ไม่เอาของดีไว้ในประเทศ ผมไม่เข้าใจ
ถ้าเกิดคนเขาซื้อของแพงได้เขา
เอาของแพงไปขายซะ
หืม
อืมใช่
หรืออย่างเนื้อ
ก็ใช่
คุณภาพ
เนื้อเนื้อดีๆส่งออกแต่ว่าเอาเนื้อเกรดล่างๆไว้กินเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนดาราไปฮ่องกง
ไปทำอะไรฮ่องกง
ไปดูดูไบก็ไป
นั่นเป็นเขาแน่นอก
อ๋อ
ออกมาบอกแล้วก็ไม่ได้ไม่
ไม่ใช่
ออกมาบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปนะออกมาบอกเสียใจที่พูดพูดไม่ถูก
อืม
ก็ไม่เป็นไรฮะคนแน่นอกทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะสำหรับผมอ่าผมสนับสนุนนะฮะ อยากดูจัง ดูเต้นไม่ได้ไม่ได้อย่างอื่นนะฮะก็เอาเป็นว่าเราก็กลับมาสู่เที่ยวกับธรณ์เป็นคนที่สี่ อย่าลืมวันนี้ไปเจอกันนะครับ ถ้าเกิดซื้อซื้อดีมีใจรับไปเลยรางวัล นะครับก็ไม่ใช่รางวัลครับโทษทีเป็นของขวัญผมไม่ใช่
ของที่ระลึกของที่ระลึกนะฮะ
ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ
สำหรับคนที่ซื้อหนังสือของอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเป็นสามปกนี้ก็ได้นะฮะ ขอแค่สามเล่มขึ้นไปใช่ไหม
ใครบอก
อ๋อต้องเป็นหนังสือใหม่ด้วยเหรอฮะ
อ้าวแง่แล้วทำเก่าเขาซื้อไปหมดแล้วเราต้องเปิดโอกาสให้คุณผู้อ่านที่ติดตามเรามาตลอด แล้วถ้าเกิดคุณผู้อ่านต้องการจะขนหนังสือไปให้ผมเซ็นเนี่ยผมยินดีเต็มที่นะครับผมไม่มีปัญหาเลยหลายคนจะมาบอกบอกผมว่าเอ้ยพรุ่งนี้ขนหนังสือมาให้อาจารย์เซ็นเนี่ยเชิญเลยครับแต่คุณขนนะฮะ
ของคนอื่นเอาหนังสือของคนอื่นมาให้เซ็นได้
คุณ ผมเซ็นไปหลายเล่มแล้วของคนอื่นผมก็เซ็นกระจุย <laughs> ผมเซ็นจนมั่วไปหมดแล้วนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะหนังสือของผมมีสามเล่มนะครับตามรอยทางรักเล่มหนึ่งตามรอยทางรักเล่มสองแล้วก็พาลูกเที่ยวซึ่งเป็น
อืม
ลายเซ็นของนักเขียนมันทำให้การอ่านของเรามีอรรถรสเพิ่มขึ้นหรือยังไงฮะ
มันจะเป็นคล้ายๆกับจากใจสู่ใจซึ่งถ้าเกิดคนมี
จากใจสู่ใจไหนในเมื่อผมต้องจ่ายสตังค์ออกไป
รสนิยม
อืม
รสนิยม
รสนิยมอะไร
ฮะ รสนิยมไงก็รู้สึก เวลาเขียนคุณคุณผู้ชมอยากถามไถ่อะไรได้นะครับคือต่อให้ไม่ซื้อเนี่ยก็ถามได้แต่ผมอาจจะตอบไม่ตอบนะฮะ
อืม
ตอบตอบทุกครั้งถามได้ก็ซึ่งก็มีคุณผู้ชมมาปรึกษาหารือนะว่าจะไปวางแผนเที่ยวที่นู่นที่นี่อย่างตอนนี้เรากำลังนิยมไปญี่ปุ่นเนี่ยถามได้เลยแวะ
คำถามที่จะเจอกันทุกปีเมื่อไหร่อาจารย์ทองจะจัดทัวร์
เลิกถามนะช่วงนี้เขาเลิกเลย เรามีทัวร์ไปอ่าวพร้าว
หมดแล้วเหรอ
เออสปอนเซอร์เลยจานไปเอาพร้าว
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ผมเห็นเขาลงโฆษณา
เออ
ผมเห็นเขาลงโฆษณากันตุ้มๆกันเลย
อืม
ไม่เห็นมีกระเด็นมาทางนี้บ้างเลยฮะ
ไม่มี <laughs> ก็ เราไปเจอกันในงานนะครับนอกจากนี้แล้วนอกจากหนังสือทั้งสามเล่มของผมไม่
อืม
คนไทยลืมง่ายนะฮะ
ได้มีหนังสือเล่มเก่าๆ
อืม
เพียบแล้วก็ มีหนังสือ อื่นๆที่สำหรับคนที่รักตับ ชอบตับก็น้ำด่างนะฮะกินดื่มด่าง
ใช่
ถูกถูกแล้ว
เดี๋ยวดู
กินดื่มด่างล้างพิษตับใครที่สนใจเรื่องสุขภาพก็ไปดูนะฮะสำหรับกระแสของการดูแลร่างกายด้วยการล้างพิษตับลองไปอ่านดูก่อนนะฮะแล้วก็หนังสือใหม่ๆในเครือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ทุกๆเล่มทุกๆปกก็จะไปเจอกันในงานนี้เหมือนกันรวมถึงเล่มที่วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
พระเครื่องสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สิบเก้าของประเทศไทยนะฮะก็เป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงมุทิตาจิตเนื่องในวาระ พระชนษาครบหนึ่งร้อยปีของพระองค์ท่าน
ครับซึ่งก็ครบไปแล้วแต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ ผมเชื่อว่าเป็นหนังสือเฉพาะกิจที่คุณผู้ชมที่ สนใจพระกรณียกิจ
ผมผมกำลังจะดูต่อ
สนใจในด้านนี้เนี่ยสมควรที่จะ เก็บไว้เป็นของที่ระลึกในราคาจำหน่ายซึ่งก็ไม่ได้แพงเลยสำหรับหนังสือที่ปกแข็งอย่างดีอย่างนี้นะครับมูลค่าเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแน่นอนว่าในงานมีส่วนลดเยอะ
อืม
ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ก็ลองลองไปดูแล้วกัน
ครับ
ครับก็จะมีหนังสือหมา
นะฮะ หมาอะไร
หมาของอุ๋ยอะ
ฮะ
หมา ชื่ออะไรวะ
ไม่ผมยังไม่เห็นเลย
ผมไม่รู้เรื่องอันนี้
หมา หมาตัวหมาอะไรสักอย่างหนึ่ง
What คืออะไรไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
ผู้จัดการอ่ะอุ้ยผู้จัดการอ่ะ
อูอูอู
โอ้เออโทษทีไม่ใช่อุ้ยอุ้ยมันน้องมึงที่นั่งด้วยเมื่อคืนเออโอ้โอ้เออโอ้เออ
บกอูฮะบก
หมาชื่อ
บก ของ เอ่อ เอส ซี บี ผู้จัดการหนังสือพิมพ์นะฮะเขาจะเป็นคนรักหมาแล้วก็เขียนหมาชื่อโชโช
ไม่ใช่มันชื่อตาโปน
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ฮะมันมีชื่อไทยกับชื่อฝรั่ง อันนี้เป็น ปกติพี่อู๋นี่แกเขียนบล็อกอยู่แล้วก็ได้รับความนิยมมากแกก็จะถ่ายรูปหมารูปอะไรมาลงแล้วก็รวมเล่มกันมา
อืม
ผมเข้าใจว่านี่ก็เป็นเล่มที่ น่าจะสามสี่ของไอ้เจ้าโชโชนี่แล้วนะ
อืมตอน ตอน ตาโปนตาหลุด มีเมียครับ มีเมียสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามบล็อกของบก.อูก็ลองดู ตาโปนตอนมีเมีย ว่าจะซัดกับเมีย ขนาดไหนบ้างนะครับ
ลองไปอ่านดู หนังสือในเครือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะ เราก็แนะนำกันหลายปกกันไปพอสมควรเอาเป็นว่าชอบเล่มไหนก็ลองไปเดินดูแล้วกันบูธค่อนข้างใหญ่โตพอสมควรนะฮะ
โล่งฮะ
โล่งนี้ไม่มีคนจ้ะ
ไม่มันเดินสะดวกแต่ทำอะไรก็แต่ถ้าคุณคุณคุณผู้ชม
What อะไร
คุณผู้ชมไปเนี่ยก็อย่าลืมทักทายกันบ้างนะส่วนใหญ่ผมจะนั่งเด่นอยู่ตรงนั้นนะฮะบางที
นะฮะ มันจะเป็นทางบันไดลงไปแล้วก็จะเป็น บูธเราจะอยู่หัวมุมพอดีเอ็มศูนย์หนึ่ง
ก็เรียกเอ็ม ศูนย์หนึ่งถ้าเกิดเอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะฮะโซนซี
ลงลงไปลาดล่างแล้วก็จะเจอนักเขียนนั่งหัวโดอยู่ตรงนั้น
หนึ่ง ใช่โดนถามประจำว่าลูก
พี่ห้องน้ำอยู่ทางไหน
ลูก ประมาณนั้นนะฮะ
ร้านอาหารไปทางไหนเซเว่นเดินทางไหน
ผมตอบอยู่ตลอดเวลาตอนนี้วันนี้ปีนี้ผมจะทำป้าย
ห้องน้ำชี้ไปทางนี้เซเว่นไปทางนั้น
ใช่ ใช่ถูกจะได้จบแต่ผมยินดีอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาฮะขอให้เป็นอ่า
คือถ้าใครถือหนังสืออยู่ในมือเนี่ย
ไม่ต้องถือก็ได้ถ้าเกิดอายุไม่เกินยี่สิบห้า
โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้
ผู้หญิงนะฮะผู้หญิงผู้ชายผมไม่สน กลับมาถึงรายการเรานะครับรายการในตอนที่แล้วนี่โดนสรรเสริญกันมาเยอะนะฮะว่าคุยกันไปคุยกันมาไร้สาระสิ้นดี
เอาเราคุยเป็นเรื่องเป็นราวเรามีสาระนะฮะเราไม่เอาเขื่อนเนี่ย
อืมพอแล้ว ไป ดูรูปกันบ้างดีกว่าเดี๋ยว
ดูรูปอะไรรถไฟสองล้านล้าน
ไม่ต้องดูแล้วมันตกกลางอยู่นั่นน่ะ
เอาภาพพร้อมแล้วขึ้นมาเลยฮะเราอยู่กันที่เอ่ออ่ะนี่อะไร
เครื่องบิน
เมื่อกี้เราอยู่ในปราสาทไม่ใช่เหรอ
หยุดนิดนึงไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนที่สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
อืม
เรายังเห็นไอ้อะไรนะแชนเดเลียเป็น
หนังสือ
ใช่
แก้วยังชวารอฟสกี้กันอยู่เลย
ครับผมตัดจบไง
ในโบสถ์ อ๋อแต่จบ
หนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากเลยพี่เล็กบอกเถอะพี่เล็กซึ่งเป็นคนที่มีลูกนะฮะถึงแม้ลูกโตใกล้มีผัวแล้วก็ตามก็ยังใช้ได้นะฮะหรือจะลูกตัวเล็กตัวน้อยนะฮะขอให้เป็นลูกยังท้องอยู่ก็ได้หรือลูกหลานไม่มีลูกเอาหลานไปได้ก็ได้นะฮะหนังสือเรื่องพาลูกเที่ยว
อ่า
จริงๆจะเติมว่าพาลูกหลานเที่ยวแต่มันทุเรศ <laughs> ก็เลยเป็นพาลูกเที่ยวเฉยๆดีแล้ว
มันจะ มันจะครอบกิน ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายมากเกินไปนิด
ใช่ฮะก็เป็นหนังสือพาลูกเที่ยวซึ่งผมจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ต่างๆในในญี่ปุ่นเนี่ยพาไปเที่ยวเพียบเลยแต่ในยุโรปเองเนี่ยผมก็พาไปเที่ยวหลายพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ที่ผมคิดว่ามันมีอ่า
อืม
เรียกว่า top top
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ top top ที่เราเลือกมาใน หนังสือพาลูกเที่ยวเรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์ Deutsche Museum Deutsch คือชื่อของชาวเยอรมันเขาเรียกชาว
อืม
Deutsch ขณะที่คุณผู้ชมไม่ต้องกระแดะออก เสียงเหมือนที่ผมพูดนะฮะเพราะว่ามันไม่ถูกนะฮะ ผมกระแดะไปงั้นเอง ยังไงก็ตามเนี่ย ใน Deutsche Museum เนี่ยอยู่ในเมืองมิวนิกถือเป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องยนต์กลไกที่ดีที่สุดในโลก นะฮะ
อืม
แห่งหนึ่งในโลกแล้วกันเผื่ออเมริกาเขาจะเถียงนะฮะ
อืม
มันจะมีอุปกรณ์ต่างๆมีเครื่องบินมีเรือมีเรือดำน้ำมีที่แรกฟังดูว่ามันงั้นๆพอไปดูจริงๆเนี่ยมันไม่งั้นๆมันสุดยอดจริงๆผมไปมาสามหนในอีกเช่นกัน คนนี้พาลูกไปเที่ยวด้วยไปเองไปสองแล้วก็พาลูกไปอีกคนหนึ่งนะฮะลูกชอบมากแล้วอยู่กันสี่ห้าชั่วโมงไม่ยอมออกจะดึงออกมานี่ร้องไห้กระจองงอแงก็เลยตบเบิร์ตตะหนฮะ
อืม
ก็หนังสือเล่มนี้ดีฮะพาลูกเที่ยว
มีเทคนิคในการพาลูกเดินออกจาก
นะฮะอ่าต่อต่อต่ออันนี้ก็เลยเอามาให้ดู
มันมันเจ๋งยังไงอ่ะไอพิพิธภัณฑ์
โอ้มีเครื่องบิน
เครื่องบินไกลจากของจริงหมดเลยเดินขึ้นไปดูก็ได้รถไฟเครื่องบินเรือเนี่ยเรือลำใหญ่ๆเนี่ยมาผ่าครึ่งเรือเรืออูเนี่ยยกมาทั้งลำผ่าครึ่ง
อูไฟเซเว่นวันเนี่ยเหรอ
อืม
มีหมดเลยทุกอย่าง
โอ้
โอ้โห
ใหญ่มากนะเนี่ยอาจารย์
โอ้โหพี่เล็กสุดๆอะที่แรกผมก็ผมเองผมก็ไม่ได้สนใจสนใจเรื่องเครื่องยนต์กลไกมากนะฮะแต่พอไปดูจบ
อืม
หยุดนิดนึงครับ
มีเด็กโผล่มาด้วยเห็นไหมให้รู้ว่ามีลูก
อันนี้ทุก ทุ่งทุ่งนี้รู้สึกคุ้น
ไปด้วย ทุกนี้อยู่ในเล่มที่แล้วฮะ
ๆ <laughs> ใช่
ก็มันก็เอามันเกิดน้ำมันจะได้ต่อเนื่องกันเดี๋ยวคนดูก็ไม่ต่อเนื่อง
อ่า
จาก Deutsche Museum ที่ผมแนะนำมาอย่างยิ่งนะฮะรายละเอียดอยู่ในหนังสือพาลูกเที่ยวทั้งนั้นนะครับ วิดีโอชุดเต็มๆก็อยู่ในเล่มนั้นส่วนเล่มนี้ก็เราก็มา ซับ
อืมค่ะ
ทุ่งดอกเหลืองเพราะว่าเล่มนี้คือตามรอยทางรัก ถามว่าทำไมมีเด็ก
ทุ่งดอกเหลือง
ดอกสีเหลือง
ดอกมันสีเหลืองป่ะล่ะ
มันมีชื่อให้มันดูโรแมนติกหน่อยสิฮะทุ่งดอกเหลืองเนี่ยนะ
อาจารย์ไม่รู้จักพันไม้
ทุ่ง ทุ่งบุปผาเชิงริมทาราเชิงเขาแอล
อืม
แล้วแต่
เออมันก็เหมือนกันนะทุ่ง
แล้วเป็นยังไงทุ่งนี้
ทุ่งดอกเหลืองต้องมีดอกไม้สีเหลือง มันจะมีดอกไม้สีเขียวเหรอ
นี่
คุณผู้ชมที่กลัวว่าอาซื้อหนังสือไปแล้วจะเจอคำพูดประเภทนี้นี่ทำรายการนะครับมันคนละเรื่องกันนะหนังสือผมคุ้มค่าสามร้อยเก้าสิบบาททุกประการต่อครับ
บารม
เด็กคนนี้ก็จะเดิน
อ่า
เข้าไปทำไมวะ
ไป
ตามรอยทางรักนั้นมีลูกนะฮะก็ทำใจนะฮะหนังสือมันก็อย่างเงี้ยฮะเห็นไหม
ยังไม่ยอมไป
ผมพยายามจะแผนกล้องไปทำที่ไหน
ใกล้เข้าไปอีก
เดี๋ยวนี้แม่ไปตี ก็เลยต้องแผนต่อเห็นไหมครับตอนนี้เป็นทุ่งหยุดนิดนึงครับบาวาเรียเนี่ย
คนเมื่อกี้ชื่ออะไร
ทัด
คนโตใช่ไหม
เด็กไม่ใช่คนเล็กเด็กชายลำไส้สั้นนั่นแหละแต่
คนเล็ก
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือสำหรับคุณผู้ชม
โอ้เนี่ยเทือกแถวแอลอยู่ข้างหลัง
ใช่ในเล็กเนี่ยพอขับรถไปในชนบทเห็นไหมมันไม่มีรถเลยนะอย่าไปคิดว่าในเยอรมันโอ้รถเพียบในบางจุดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอย่างยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ อืม
ทางไปปราสาทนอยชแวงสไตน์แถวนี้เนี่ยพอเข้ามาใกล้เทือกเขาแอลป์ที่อยู่เป็นแถบอยู่ข้างหลังเนี่ยถนนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านทุ่งอย่างเงี้ยพี่นายเป็นทุ่งเขียวแล้วมีดอกสีเหลืองในช่วงช่วงนี้เป็นช่วงประประมาณปลายเดือนเมษา ดอกไม้จะเป็นสีเหลืองเต็มไปหมดแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปในช่วงเดือนตุลานะฮะซื้อปุ๊บไปปั๊บเนี่ยก็ยังเห็นพวก ต้นไม้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงเต็มไปหมดอีกเช่นกัน หนังสือหนังสือนี่จะมีทั้งมีมีทั้ง
เริ่ม
ภาคหนาวฤดูหนาว
ครับ
ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ดูใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วง
ครับมีให้ดูสามฤดูเลยเพราะว่าไปหลายทริป
อืม
ต่อเลยครับ เห็นเทือกเขาไหมไม่มีรถเลยกลิ้งได้
เขาไม่ขับรถเที่ยวเล่นบ้างเลยฮะวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงสองคัน
โอ้
โอ้สามแล้ว
<laughs> เป็นเมืองเงียบๆดีนะ
เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านโฮเฮนชวานกาวซึ่งหมู่บ้านโฮเฮนชวานกาวเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีปราสาทอยู่เคียงข้างถึงสองปราสาทปราสาทหนึ่งเนี่ยก็คือปราสาทโฮเฮนชวานกาวซึ่งเป็นปราสาทชื่อเดียวกับหมู่บ้านเนื่องจากหมู่บ้านนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อปราสาทนี้โดยเฉพาะเป็นปราสาทของคุณพ่อคิงลุดวิกพระราชบิดาเห็นไหมปราสาทเหลืองๆแล้วก็จะมองไปเนี่ยจะมีทะเลสาบอยู่สองทะเลสาบอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นปราสาทโฮเฮนชวานกาวเนี่ยเป็นปราสาทผู้พ่อคิงลุดวิกเนี่ยมาที่นี่มาเที่ยวที่นี่ตั้งแต่เด็กมาอยู่ที่นี่ในช่วงฤดูร้อนนะฮะก็
อืม อืม
ชาชินกับธรรมชาติแวดล้อมภูเขาสวยๆเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นเจ้าชายที่โรแมนติกที่สุดในโลกแล้วก็สามารถสร้างปราสาทที่ได้ชื่อว่าสุดยอดแห่งความโรแมนติกให้พวกเราชมกันนะครับเพียงแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดไปเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อาจจะเยอะนิดนึงเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเวลาให้เหมาะสมเช่นไปตอนบ่ายเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะลดลงแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะไปค้างผมชอบนอนที่นี่ อ่ามันก็จะมองอ่าอันนี้เดินไป
เอ๊ะนี่มันตอนที่แล้วนี่
เฮ้ยจับผิดซิเว้ยหรือไม่ก็ให้คุณดูก็จับจะไปชี้โพรงให้กระลอกอะไรพูด
อันนี้คุยกันมาแล้วเนี่ยต่อแถวเนี่ย
มันก็ต้องต่อแถวคนมาเที่ยวไม่คือ เผื่อคนเขาซื้อเล่มสอง ก็ไม่ได้ซื้อเล่มแรกก็จะได้รู้
อ๋อ
อืมมันต้องทำอะไรให้เหมือนมีความซ้ำซ้อนกันหน่อย
คือปกติเวลาถ้าเขาจะเอาฟุตเก่าๆมาใช้เนี่ยเขาจะเอาไปแทรกตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอันนี้จะเล่นยกมาทั้งดุ้นของปลาย ซีดีอันที่แล้วเลยฮะ
ก็เดี๋ยวบอกขาว่าชอบตัดต่อนี่ผมมาเลยเต็มเต็ม ไม่ต้องตัดต่อเดี๋ยวโดน
อ่าเนี่ยปราสาท
เมืองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือหมู่บ้านไม่ใช่เมืองนะฮะโทษทีเป็นหมู่บ้านโฮเฮนชวานกาวคนอยู่เนี่ยคนในหมู่บ้านมีแค่สองสามร้อยเองแต่นักท่องเที่ยวมีเป็นวันสองสามพันแต่ถ้าเกิดตอนคืนเมื่อไหร่มันก็จะกลับมาเป็นสองสามร้อยเหมือนเดิมเพราะว่าโรงแรมในหมู่บ้านเนี่ยมีอยู่แค่
อือฮึ
สามสี่ แห่งเท่านั้นแล้วส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเกสต์เฮาส์เพราะงั้นถ้าเกิดคุณไปกับทัวร์เนี่ยโอกาสที่จะได้นอนหมู่บ้านนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นโรงแรมที่สำหรับรับทัวร์ประเภทสามดาวสี่ดาวอะไรพวกนั้นไม่ใช่มันจะเป็นเกสต์เฮาส์เท่านั้นแต่ผมขับรถเที่ยวเองนะฮะก็เลยมีโอกาสที่จะ ไปดูอ่า
ปัจจุบันปราสาทพวกนี้นี่ใครเป็นคนดูแล
อ่าตกเป็นสมบัติของบาวาเรีย
เป็นรัฐบาล
เป็นของรัฐบาลท้องถิ่นเป็นของบาวาเรียไม่ใช่เป็นของรัฐบาลเยอรมันเพราะฉะนั้นรายได้จะเข้าสู่รัฐบาลบาวาเรีย
อืม อ๋อ
ฮะ
เขาก็มีหน้าที่บูรณะซ่อมแซมดูแลตกแต่งให้มัน
อืม
เหมาะสมกับการท่องเที่ยวไป
ก็ ก็ดู
อืม
คือปกติก็ไม่ต้องตกแต่งมากมายเขาทำเหมือนเดิมฮะเพียงแต่ว่าดูแลให้อุปกรณ์ต่างๆอยู่ในสภาพที่เหมาะสมภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นผมขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนะฮะจะเห็นป่าไม้หยุดนิดนึงนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าป่าเยอรมันมีมากกว่าป่าในเมืองไทยนะครับ
หน้าไถเอาไปสร้างเขื่อน
สำหรับคุณผู้ชม อุ้ยมันไขมันสนุก หั่นต้นสักไปขายมันถึง
อืม
ต้นสักแค่หมื่นกว่าต้น
อุ้ยหมื่นกว่าไร่
อืม
หมื่นกว่าไร่
เหมือนก็ไล่
แสนต้นวะ
บางทีเขาเขียนผิดไอ้ต้นกับไร่มันเขียนกันง่ายเอ
อืม่
อก็จะเห็นได้ว่าป่าไม้ในเยอรมันโดยเฉพาะในริมเทือกเขาแอลป์ในแคว้นบาวาเรียเนี่ยมีป่าไม้เยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งฤดูใบไม้ผลิแน่นอนใบไม้มันก็ต้องผลิมันจะมีทั้งต้นที่ใบ
แง่ละ
มันจะมีทั้งต้นไม้ที่สีเข้มสีเข้มนั่นเป็นพวกต้นสน
ว่า เบิกสน
นะพี่เล็กรู้ดีให้อธิบายบ้าง
ไม่ครับไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่รู้ว่าสนเนี่ยมันจะเขียวมันคือมันไม่ไม่ผลัดใบ
อ่า
อืม
จะมีไม้พันธุ์อื่นที่เป็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็จะร่วงช่วง
อืม
เอ่อเข้าฤดูหนาวมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็ร่วง
ครับ อันนี้พี่เล็กไปมาแล้วเหรอฮะ
ไม่เคย <laughs> ผมไปที่อื่น
อ๋อแต่ว่าเวเวลามัน
อ่ามันก็ใกล้เคียงกันใช่
ผลัดเปลี่ยนฤดูมันก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืม
ครับ รูใบไม้ร่วงก็จะเป็นอย่างนี้ป่าของทาง
อืม
ยุโรป
อืมอืมพี่เล็กไปไหนมาฮะ
ไปสวิตสวิต
เล่มหิมะสีขาว
อ่าฮะ
กับสาวแก้มแดงสนุกไหม
ครับ โอ้ดีมาก
ไปตอนหนาวใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวอยากไปอีกอันนี้มันเก็บตังค์อยู่
ไปตอนที่ ลบ สิบสี่มั้ง
ลบสิบสี่แล้วพี่เล็กอยู่ยังไงฮะ
อยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน <laughs> อยู่ในห้องนั่งมองตรง ลงระเบียง มันอุ่นกว่าเยอะ
แล้วจะไปทำไมเรา
เดินไปนี่โหสั่นดิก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 
เสื้อเสื้อผ้าเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
อืมลบสิบสี่เลยเหรอฮะ
หนาวมาก
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับนี่คือเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ฮะพี่เล็กโชว์นิดนึงครับปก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 
อือ อ่า
นี่ฮะตามรอยทางรักเล่มที่สองครับผลงานเล่มล่าสุดของดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ทั้งเล่มมีหนากว่านี้นะไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ไม่ใช่มีเป็นกระดาษ
อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ
ของจริงออกแล้วของจริงออกแล้ว
ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เท่ากันมั้ง
สามร้อยเก้าสิบบาทหนังสือผมไม่ต้องคิดมากสามร้อยเก้าสิบบาททุกเล่ม
อืม
ครับมีทอนจ่ายแบงค์ห้าร้อยมีทอน
อืมสี่ร้อยก็สี่ร้อย
สั่งซื้อสามร้อยยี่สิบ
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกก็ลดจากสามร้อยเก้าสิบลงไปอีก เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยว
ก็มันจะมันจะลดก่อนเหลือสามร้อยยี่สิบก่อนแล้วก็
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าถ้าสั่งซื้อผ่านรายการเนี่ยจาก สามร้อยเก้าสิบ จะเหลือ สามร้อยยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือไม่ถึง สามร้อย บาท
อืมฮึ
อีก
ราคานี้รวมจัดส่งให้ถึงบ้านด้วย
อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมนิยมมากนะครับผมลืมบอกไปก็คุณผู้ชมในช่วงของงานสัปดาห์หนังสือไอ้งานมหกรรมหนังสือเนี่ยคุณผู้ชมสามารถโทรไปสั่งได้เลยนะครับแล้วเขาจะส่งรายชื่อมาที่บูธผมเซ็นทุกวัน
อ
นะฮะคุณผู้ชมสามารถสั่งได้เลยคุณผู้ชมบางหลายท่านที่อยู่หาดใหญ่อยู่สงขลาอยู่เชียงใหม่หรือตามที่ต่างๆที่ไม่สามารถที่มางานมหกรรมเนี่ยโทรมาตามเบอร์ที่คุณเมย์บอกเนี่ยสามารถโทรสั่งหนังสือแล้วผมเซ็นวันนั้นส่งวันนั้น
ืม
วันรุ่งขึ้นได้
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม ครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก นะฮะ สองเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เอาไว้ใช้สำหรับสั่งจองหนังสือทุกๆปกของเครือสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็เวลาเซ็นนี่เขียนว่าอะไร
รักจังจุ๊บจุ๊บ
สมมุติว่าคุณ สมหมายบอกให้ซื้อหนึ่งเล่ม
สมหมายรักจังจุ๊บจุ๊บ <laughs> ผมมีวิธีเซ็นของผมแต่ละเล่มผมผมจะไม่เหมือนกันเนี่ยใครที่ตามอ่านลายเซ็นผมจะแต่ละเล่มจะแตกต่างกันออกไปนะผมไม่เซ็นเคยเซ็นเหมือนกันด้วยซ้ำแม้กระทั่งคุณผู้อ่านแต่ละคนเอาหนังสือมาให้ผมเซ็นเนี่ยแต่ละคนผมก็เซ็นไม่เหมือนกันนะทั้งที่แต่ละคนก็แยกย้ายกันย้ายกันไปอ่านมันเป็นนิสัยคือเซ็นกันเหมือนกันมันโหลผมทนไม่ได้ผมจะเปลี่ยนของผมไปเรื่อยๆบางทีก็เปลี่ยนชื่อให้ด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเขียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นชื่อ
เปลี่ยนชื่ออย่างเช่นถ้าคุณโอภาสมา ก็เป็นคุณโอวาทไปซะ
<laughs> ไม่ไม่ฮะซึ่งอันนี้ผมเน้นย้ำอีกทีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าราคาที่คุณผู้ชมโทรมาสั่งในในเบอร์ที่คุณเมย์บอกไปนะครับ จะเป็นราคาเดียวกับที่ขายในบูธทุกประกาศเพราะฉะนั้นคุณ
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปงาน
ก็จริงๆก็เราบริการอย่างนี้เพื่อที่คุณผู้ชมจะจะสำหรับคุณผู้ชมที่มางานไม่ได้หรือไม่อยากมาหรืออะไรหนังสือจะมุ่งใส่กล่อง
นั่นเขาถ่ายรูปกันเลย
แต่ถ้ามา
มุ่งใส่กล่องไปถึงบ้าน
แต่ถ้ามางานได้วันที่ยี่สิบก็ได้ของชำชำร่วยเล็ก
ใช่วันนี้จะเฉพาะวันนี้วันนี้เท่านั้น
วันนี้วันนี้ วันนี้ถ้าใครไปที่ งานมหกรรมหนังสือนะฮะแล้วไปที่บูธเนี่ยแล้วซื้อหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์ธรทั้งสามปกเลยนะฮะ
แล้วต้องเจอตัวผมด้วย
อาจารย์ธรจะอยู่ประมาณสิบห้าวิ
อของนี้ไม่ใช่ของสำนักพิมพ์เป็นของส่วนตัว
นะฮะก็จะเป็นกระเป๋า อะไรนะพราด้านี่ใช่ไหม
ๆเบาๆ เบาๆ
เบาๆไปทำไมอันนี้เลยนี่
ผมซื้อมันสามร้อยเล่มด้วยตัวเองอ่าเป็นของเล็กๆน้อยๆอย่าไปคิดถึงราคานะครับเพราะมันไม่มี
แกเอามาระหว่างที่ขึ้นไปบนเครื่องบินใช่ไหม
หืม
หยิบมาจากห้องน้ำในเครื่องบินห้องน้ำในโรงแรม
ผมว่ากะจะซัดตะขวดทั้งขวดเลยของการบินไทยเนี่ย
อันนั้นก็ใช้ได้นะ
อืม
อืม
ฉีดให้
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาเที่ยวเยอรมันกันต่อแต่อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดได้บน Facebook ของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ